ตำแหน่งของกลุ่มดาวหนึ่ง สวัสดีครับเพื่อนๆ จากเมื่อคราวที่แล้วเราได้เรียนเรื่องดาวฤกษ์กันไปใช่ไหมครับ สำหรับคาบเรียนนี้เราก็จะมาต่อยอดความรู้จากเรื่องดาวฤกษ์กันครับ ถ้ามีดาวฤกษ์มาเรียงตัวกันอยู่ในตำแหน่งใดตำแหน่งหนึ่ง ก็จะเกิดสิ่งที่เรียกว่ากลุ่มดาวฤกษ์ขึ้นนะครับเพื่อนๆ เพื่อนๆ เพื่อนๆอาจจะยังไม่ค่อยคุ้นเคยกับคำว่ากลุ่มดาวฤกษ์ใช่ไหมครับ แต่ถ้าเป็นภาพและสัญลักษณ์เหล่านี้ เพื่อนๆหลายคนโดยเฉพาะคนที่ชอบดูดวงและเชื่อเรื่องโหราศาสตร์ก็คงจะร้องอ๋อขึ้นมาทันที ภาพที่เพื่อนๆเห็นอยู่นี้ก็เป็นหนึ่งในตัวอย่างของกลุ่มดาวฤกษ์นะครับ ซึ่งเราเรียกกลุ่มดาวฤกษ์ทั้ง สิบสอง กลุ่มนี้ว่ากลุ่มดาวจักรราศีนั่นเอง และแน่นอนครับว่าในวันนี้เราจะมาศึกษาข้อมูลของกลุ่มดาวจักรราศีกัน แต่ก่อนที่จะไปเรียนเรื่องกลุ่มดาวจักรราศีเรามาทราบถึงข้อมูลเบื้องต้นของกลุ่มดาวจักรราศีกันก่อนดีกว่านะครับ นักดารา นักดาราศาสตร์จัดแบ่งดาวฤกษ์ทั่วท้องฟ้าออกเป็น แปดสิบแปด กลุ่มนะครับเพื่อนๆ แต่ในจำนวนกลุ่มดาว แปดสิบแปด กลุ่ม มีกลุ่มดาวอยู่ชุดหนึ่งครับ ที่ประกอบไปด้วยกลุ่มดาว สิบสอง กลุ่มเรียงต่อกันเป็นวงรอบฟ้า ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าสนใจและน่าทำความรู้จักเป็นพิเศษ กลุ่มดาวที่ว่านั้นก็คือกลุ่มดาวจักรราศีนั่นเอง กลุ่ม กลุ่มดาวจักรราศีเป็นกลุ่มดาวฤกษ์ สิบสอง กลุ่มที่ดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่านในรอบหนึ่งปี โดยดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวจักรราศีเดือนละประมาณหนึ่งกลุ่มครับ ซึ่งถ้าลองสังเกตดีๆ ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีที่มีชื่อสัมพันธ์กับชื่อเดือนพอดี เช่น ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนผ่านกลุ่มดาวคนคู่ในช่วงปลายเดือนมิถุนายน ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีเมถุนเช่นกัน ต่อจากนั้น ดวงอาทิตย์ก็จะเคลื่อนที่ผ่านกลุ่มดาวปูในช่วงปลายเดือนกรกฎาคม ซึ่งก็เป็นช่วงเวลาที่ดวงอาทิตย์อยู่ในราศีกรกฎครับ และถ้าหากเพื่อนๆต้องการสังเกตหาตำแหน่งของกลุ่มดาวจากราศี เราก็จะต้องเริ่มต้นมองหาจากกลุ่มดาวที่ปรากฏตรงตำแหน่งที่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้าครับ เพราะกลุ่มดาวที่เพื่อนๆเห็นจะเป็นกลุ่มดาวที่มีชื่อสัมพันธ์กับชื่อเดือนนั้นๆ ซึ่งกลุ่มดาวที่ว่านี้จะขึ้นและตกพร้อมกับดวงอาทิตย์เสมอครับ ตัวอย่างเช่นในคืนวันที่ ยี่สิบสอง มีนาคม ถ้าเพื่อนๆมองไปทางทิศตะวันตก ในขณะที่ดวงอาทิตย์กำลังลับขอบฟ้า เราก็จะเห็นบางส่วนของกลุ่มดาวปลาคู่ปรากฏอยู่ด้วย และถ้าเพื่อนๆ และถ้าเพื่อนๆมองสูงขึ้นมาผ่านกลางท้องฟ้าไปทางทิศตะวันออก เพื่อนๆก็จะเห็นกลุ่มดาวแกะ กลุ่มดาววัว กลุ่มดาวคนคู่ กลุ่มดาวปู และกลุ่มดาวสิงโตไล่เรียงไปตามลำดับครับ ในแต่ละขณะเราจะสามารถสังเกตเห็นกลุ่มดาวจากราศีได้อย่างมากที่สุด หก กลุ่มนะครับ แต่ถ้าสังเกตดูกันตลอดคืน ก็จะเห็นกลุ่มดาวจากราศีได้มากที่สุด สิบถึงสิบเอ็ด กลุ่มเลยแหละครับ หลังจากที่เราทราบถึงข้อมูลเบื้องต้นของกลุ่มดาวจากราศีกันไปแล้ว คราวนี้ก็ได้เวลาเจาะลึกถึงข้อมูลของแต่ละราศีแล้วล่ะครับ เพื่อนๆต้องการศึกษาข้อมูลของกลุ่มดาวในราศีใดก็คลิกเลือกได้เลยนะครับ อ๋อ ต้องแอบกระซิบบอกกันนิดนึงว่าในแต่ละราศีก็จะมีนิยายดาวสนุกๆมาเล่าให้ฟังด้วยนะครับเพื่อนๆ นิยายดาวก็คือนิยายที่เล่าถึงประวัติความเป็นมาของดวงดาวแต่ละราศีตามตำนานความเชื่อของชาวกรีกครับ กลุ่มดาวมังกรเป็นกลุ่มดาวลำดับที่สิบในบรรดากลุ่มดาวจากราศี กลุ่มดาวนี้อยู่ระหว่างกลุ่มดาวคนถือหม้อและกลุ่มดาวธนู กลุ่มดาวมังกรไม่มีดาวที่สว่างมากพอที่จะทำให้เราสังเกตเห็นได้ง่ายๆ เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนที่ผ่าน กลุ่มดาวมังกรจะเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นฤดูหนาวของประเทศทางฝั่งซีกโลกเหนือ ในเวลาเดียวกันก็เป็นการเริ่มต้นฤดูร้อนของประเทศทางฝั่งซีกโลกใต้ นิยายดาวของราศีมังกร วันหนึ่งขณะที่เทพเจ้าแพนซึ่งเป็นเทพครึ่งมนุษย์ครึ่งแพะกำลังรับประทานอาหารอยู่ณริมฝั่งแม่น้ำไนล์ร่วมกับเทพเจ้าองค์อื่นๆอยู่ ทันใดนั้นเอง เทพเจ้าแพนก็มองเห็นอสูรกายใต้ฝุ่น และเมื่อเจ้าอสูรกายใต้ฝุ่นเข้ามาใกล้ เทพเจ้าองค์อื่นๆก็เหาะหนีหรือแปลงกายหนีไป แต่เทพเจ้าแพนได้กระโดดลงไปในแม่น้ำไนล์แล้วแปลงกายให้ท่อนล่างเป็นปลา ส่วนท่อนบนที่อยู่เหนือผิวน้ำยังคงรูปร่างเป็นแพะอยู่ เพื่อที่จะได้สังเกตดูเหตุการณ์ต่างๆได้ ต่อมามหาเทพสูรได้นำเอารูปปลอมกายของเทพเจ้าแพนไปไว้บนท้องฟ้า ด้วยเหตุนี้เอง ชาวกรีกจึงเรียกดาวกลุ่มนี้ว่ากลุ่มดาวแพน กลุ่มดาวจากราศีที่สิบเอ็ด กลุ่มดาวกุม เป็นกลุ่มดาวใหญ่แต่ไม่สะดุดตามากนัก ชาวอียิปต์ใช้สัญลักษณ์คนถือหม้อน้ำมาเป็นสัญลักษณ์ของกลุ่มดาวราศีนี้ เพื่อแทนความหมายว่าเป็นแหล่งกำเนิดของแม่น้ำไนล์และยังถือเป็นการเตือนถึงฤดูน้ำท่วมของทุกปีอีกด้วย นิยายดาวของราศีกุม วันหนึ่ง ขณะที่แกนิมีด ชายหนุ่มแห่งเมืองทรอยกำลังนั่งเฝ้าฝูงแกะของเขาอยู่นั้น เทพเจ้าศูนย์ผู้ยิ่งใหญ่ ได้ส่งเหยี่ยวอาคิล่ามาลักพาตัวแกนิมีดขึ้นไปอยู่บนเขาโอลิมปัส แล้วให้แกนิมีดเป็นผู้ถือคนโทเพื่อรินน้ำให้แก่เหล่าทวยเทพแห่งโอลิมปัส กลุ่มดาวมีนเป็นกลุ่มดาวสุดท้ายในกลุ่มดาวจักรราศีเป็นกลุ่มดาวที่สังเกตเห็นค่อนข้างยากเนื่องจากดาวฤกษ์ในกลุ่มไม่ค่อยสุกสว่างมากนัก เมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนที่เข้าสู่กลุ่มดาวมีนจะบ่งบอกถึงวันเริ่มต้นฤดูใบไม้ผลิรวมถึงเป็นวันที่กลางวันและกลางคืนยาวเท่ากัน นิยายดาวของราศีมีน ตามตำนานกรีกปลาสองตัวที่เป็นสัญลักษณ์ของราศีมีนนั้นเป็นตัวแทนของเทพีอโฟรไดต์หรือที่คุ้นเคยกันดีในชื่อของเทพีวีนัสและบุตรของนางเทพอีรอสหรือมีชื่อในภาษาโรมันว่าคิวปิด ในตำนานเล่าว่าวันหนึ่งเทพีอโฟรไดต์และบุตรชายกำลังเดินเล่นอยู่ที่ริมแม่น้ำทันใดนั้นเองอสุรกายไต้ฝุ่นก็บุกเข้ามาจู่โจม เทพีอโฟรไดต์จึงพาเทพอีรอสหนีกระโดดลงไปในน้ำแล้วทั้งคู่ก็แปลงกายเป็นปลาเพื่อว่ายน้ำหนี ตามตำนานยังเล่าไว้อีกว่าหลังจากแปลงกายเป็นปลาแล้วเทพีอโฟรไดต์และเทพีอีรอสได้ผูกหางของตนเข้าไว้ด้วยกันเพื่อไม่ให้หลงทางจากกัน กลุ่มดาวกลุ่มแรกในสิบสองราศีคือกลุ่มดาวเมฆเมื่อดวงอาทิตย์เคลื่อนผ่านเข้าสู่กลุ่มดาวเมฆจะนับเป็นสัญญาณตั้งต้นของฤดูใบไม้ผลินอกจากนี้กลุ่มดาวเมฆยังเป็นกลุ่มดาวที่แสดงถึงความอุดมสมบูรณ์ของพื้นดินและพื้นน้ำอีกด้วย นิยายดาวของราศีเมษตามตำนานแล้วกษัตริย์ครีเทอุสผู้ชั่วร้ายได้ทำการใส่ความสองพี่น้องฟริกซอสและเฮเล จึงทำให้ทั้งคู่ต้องหลบหนีทางฝั่งมหาเทพสูตรผู้รู้เห็นเหตุการณ์ทั้งหมดจากยอดเขาโอลิมปัสก็ได้ส่งแอริสซึ่งเป็นแกะตัวผู้ให้ไปช่วยสองพี่น้องที่กำลังหลบหนี แอริสสามารถพาฟริกซอสไปจนถึงเกาะคลอซิสแต่เฮเลกลับพลัดตกทะเลฟริกซอสสำนึกถึงบุญคุณของแกะจึงบูชาแกะและแขวนหนังเอาไว้ในวิหารเทพเจ้า กลุ่มดาวในราศีที่สองหรือกลุ่มดาวพฤกษ์ กลุ่มดาววัวเป็นกลุ่มดาวที่เด่นสะดุดตามากเพราะมีดาวศุกร์สว่างหลายดวง วิธีสังเกตดูกลุ่มดาวนี้คือสังเกตเอาจากกลุ่มดาวลูกไก่ซึ่งได้ชื่อว่าเป็นกระจุกดาวที่สวยงามที่สุดในท้องฟ้าโดยกลุ่มดาวลูกไก่จะอยู่บริเวณด้านขวาของกลุ่มดาววัวกลุ่มดาวพฤกษ์ถือเป็นสัญญาณของการเริ่มต้นวัฏจักรของการเพาะปลูก นิยายดาวของราศีพฤกษ์ชาวกรีกเล่าว่าครั้งหนึ่งยังมีสาวงามชื่อยูโรปารูปโฉมของเธอสวยงามเสียจนเทพเจ้ายังต้องหลงไหล ไม่เว้นแม้แต่องค์เทพสูงสุดอย่างซูส เทพซูสผู้หลงรักยูโรปา จึงแปลงกายเป็นวัวสีขาวแล้วหลอกล่อให้ยูโรปาขึ้นขี่หลัง ซูสคิดพายูโรปาหนีไปโดยทางทะเลแต่ก็ไปไม่พ้นเพราะน้ำลึกมาก ด้วยเหตุนี้เองกลุ่มดาววัวบนฟ้าจึงเห็นแค่เพียงหน้าและโหนกของวัวเท่านั้น กลุ่มดาวประจำเดือนมิถุนายน กลุ่มดาวมิถุน กลุ่มดาวนี้มีดาวศุกร์สว่างอยู่สองดวงคือ ดาวพอลลักซ์และดาวแคสเตอร์ ทางฝั่งซีกโลกเหนือจะเห็นกลุ่มดาวคนคู่สุกสว่างที่สุดในช่วงฤดูหนาว และฤดูใบไม้ผลิ ส่วนทางฝั่งซีกโลกใต้จะเห็นกลุ่มดาวคนคู่ชัดเจนในช่วงฤดูร้อน นิยายดาวของราศีเมถุน ตำนานกรีกเล่าว่าแคสเตอร์และพอลลักซ์เป็นลูกชายฝาแฝดของมหาเทพซูส ทั้งคู่มีพรสวรรค์คนละอย่าง แคสเตอร์เป็นนักชกที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ส่วนพอลลักซ์เป็นผู้นำปราบพยศม้าป่าที่เก่งที่สุด ความสามารถของทั้งสองเคยพาให้กองทัพชนะศึกสงครามร่วมกันหลายครั้ง เมื่อฝาแฝดสิ้นชีพ ซุสจึงส่งวิญญาณทั้งคู่ไปเป็นกลุ่มดาวคนคู่บนท้องฟ้า กลุ่มดาวกรกฎเป็นกลุ่มดาวลำดับที่สี่ในกลุ่มดาวจักรราศี กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวที่ไม่สะดุดตาและหายากที่สุดในกลุ่มดาวสิบสองราศี เพราะไม่มีดาวที่สุกสว่างให้เป็นที่สังเกต กลุ่มดาวปูจะอยู่ระหว่างกลุ่มดาวเมถุนและกลุ่มดาวสิงห์ วิธีการสังเกตกลุ่มดาวกรกฎจึงต้องมองหากลุ่มดาวมิถุนและกลุ่มดาวสิงห์ให้ได้ซะก่อน นิยายดาวของราศีกรกฎตามตำนานเล่าว่าขณะที่เฮอร์คิวลิสกำลังต่อสู้อยู่กับอสูรร้ายไฮดราเทพีเฮรามเหสีของมหาเทพซูสเกิดความอิจฉาในความกล้าหาญของเฮอร์คิวลิส จึงส่งปูยักษ์ไปลอบทำร้าย แต่เฮอร์คิวลิสกลับสามารถฆ่าปูยักษ์ไปได้โดยง่าย จอมเทพซูสจึงได้นำเอาปูยักษ์นี้ขึ้นไปไว้บนท้องฟ้าระหว่างกลุ่มดาว เพื่อเป็นเครื่องระลึกถึงว่าการไปประกอบกรรมชั่วให้คนอื่นไม่ใช่จะได้รับผลดีตอบ ผลชั่วจะตอบสนองตนเองในที่สุด กลุ่มดาวราศีที่ห้า กลุ่มดาวสิงห์ กลุ่มดาวนี้สังเกตได้ไม่ยาก โดยด้านที่เป็นหัวสิงโตของกลุ่มดาวสิงห์จะหันไปทางด้านทิศตะวันตก ดาวในส่วนหัวของสิงโตจะเรียงกันเป็นรูปเครื่องหมายคำถามกลับด้าน โดยมีดาวฤกษ์สุกสว่างคือ ดาวเรกูลัส ซึ่งจะอยู่ตรงตำแหน่งหัวใจของสิงโต จึงมีอีกชื่อหนึ่งว่า ดาวหัวใจสิงห์ นิยายดาวของราศีสิงห์ ตามตำนานเล่าว่าสิงโตตัวนี้เป็นหนึ่งในสิบสองภารกิจของเฮอร์คิวลิสสิงโตที่เฮอร์คิวลิสต้องไปฆ่าก็คือสิงโตแห่งเมืองนีเมีย ซึ่งเป็นสิงโตที่ดุร้ายมาก มันอาละวาดฆ่าคนไปทั่ว และผิวหนังของมันก็จะเหนียวมากจนไม่มีอาวุธชนิดใดที่จะทำร้ายมันได้ เฮอร์คิวลิสเดินทางไปฆ่าสิงโตพร้อมกับอาวุธมากมายที่ได้มาจากเหล่าเทพเจ้า จนเมื่อเดินทางไปถึงที่ปากถ้ำของสิงโต เฮอร์คิวลิสรอจนกระทั่งมันกลับมา หลังจากล่าเหยื่อเฮอร์คิวลิสยกคันธนูแล้วยิงออกไป โดนสิงแต่ลูกธนูก็กระเด็นออกไปจากผิวของมัน เฮอร์คิวลิสจึงยิงลูกธนูครั้งที่สองออกไปอีก แต่ก็ทำอะไรมันไม่ได้ เมื่อจะยิงธนูอีกเป็นครั้งที่สาม สิงโตก็ได้เตรียมจะกระโจนเข้าหาเขา เขาจึงใช้กระบองตีหัวมัน และก็ใช้มือบีบคอมันจนตาย หลังเสร็จสิ้นภารกิจเทพเจ้าซูสจึงเอาสิงโตแห่งนีเมียตัวนี้ขึ้นไปเป็นกลุ่มดาวบนท้องฟ้าเพื่อที่ระลึกถึงวีรกรรมของเฮอร์คิวลิส กลุ่มดาวกันเป็นกลุ่มดาวลำดับที่หกในกลุ่มดาวจักรราศี กลุ่มดาวนี้เป็นกลุ่มดาวฤกษ์ที่ใหญ่เป็นอันดับสองรองจากกลุ่มดาวไฮดรา ดาวฤกษ์ที่สุกสว่างที่สุดของกลุ่มคือ ดาวรวงข้าวหรือสไปกา นิยายดาวของราศีกัน ตามนิยายดาวเล่าว่า กลุ่มดาวราศีกันนั้นเป็นตัวแทนของแอสเตรีย บุตรสาวของจอมเทพซูส แอสเตรียเป็นเทพธิดาแห่งความยุติธรรม ในสมัยที่แอสเตรียปกครองโลก พระนางได้รับความเคารพอย่างสูงสุดจากมนุษย์ เมื่อเวลาผ่านไปถึงมนุษย์เรามีความชั่วและความโหดร้ายทารุณมากขึ้น เทพธิดาแอสเตรียไม่พอใจในการกระทำของมนุษย์ จึงได้หนีขึ้นไปอยู่บนท้องฟ้า กลุ่มดาวลำดับที่เจ็ดในจักรราศี กลุ่มดาวตุล เมื่อประมาณ สองพัน ปีก่อน ดวงอาทิตย์จะโคจรเข้ามาอยู่ในกลุ่มของดาวราศีตุล ในวันที่ ยี่สิบสาม กันยายน ณ จุด Autumnal Equinox ซึ่งเป็นช่วงที่เวลากลางวันเท่ากับกลางคืน กลุ่มดาวนี้จึงแทนความเสมอภาคหรือความเท่ากันบนท้องฟ้า อย่างไรก็ตามในปัจจุบันนี้ดวงอาทิตย์จะเคลื่อนที่เข้าสู่กลุ่มดาวตุลในช่วงต้นเดือนพฤศจิกายน เนื่องจากการส่ายของแกนโลกแต่การเกิดช่วงเวลากลางวันเท่ากับกลางคืน ก็ยังคงเป็นวันที่ ยี่สิบสาม กันยายนเหมือนเดิม ข้อสังเกตที่น่าสนใจเกี่ยวกับราศีนี้ก็คือ กลุ่มดาวราศีตุลเป็นกลุ่มดาวเดียวในจักรราศีที่ถูกจินตนาการรูปลักษณ์เป็นสิ่งของ นิยายดาวของราศีตุล แต่เดิมชาวกรีกเชื่อกันว่ากลุ่มดาวตุลเป็นส่วนหนึ่งของกลุ่มดาวพิจิกหรือกลุ่มดาวแมงป่อง โดยกลุ่มดาวตุลถูกจินตนาการว่าเป็นส่วนก้ามของแมงป่อง จนต่อมาในช่วงกรีกยุคหลังกลุ่มดาวตุลถึงได้รับการพิจารณาว่าเป็นตาชั่ง ซึ่งตาชั่งนี้ก็เป็นของแอสเตรีย เทพธิดาแห่งความยุติธรรม ซึ่งตัวเทพีองค์นี้ก็คือกลุ่มดาวกันนั่นเอง กลุ่มดาวลำดับที่แปดในกลุ่มดาวจักรราศี กลุ่มดาวพิจิก กลุ่มดาวพิจิกถือเป็นกลุ่มดาวที่มีชื่อเรียกได้ตรงตัวมากที่สุดในบรรดากลุ่มดาวจักรราศี เพราะเราสามารถมองออกได้อย่างชัดเจนว่ากลุ่มดาวพิจิกเรียงตัวเป็นรูปแมงป่อง ดาวฤกษ์ที่สุกใสที่สุดของกลุ่มดาวพิจิกคือ ดาวแอนทาเรส ซึ่งเป็นดาวสีแดงที่อยู่ตรงตำแหน่งหัวใจของแมงป่องพอดี นิยายของดาวราศีพิจิก ตำนานเกี่ยวกับกลุ่มดาวพิจิกนี้เป็นเรื่องราวของนายพรานหนุ่มชื่อโอไรออนกับเทพีอาร์ทิมิส นายพรานโอไรออนและเทพีอาร์ทิมิสนั้นเป็นคู่รักกัน วันหนึ่งโอไรออนหนีแมงป่องยักษ์โดยการว่ายน้ำข้ามทะเล มีจุดหมายอยู่ที่เกาะดีลอสซึ่งเป็นที่ที่เทพีอาร์ทิมิสอาศัยอยู่ ด้วยความโชคร้าย เทพอพอลโล ผู้ซึ่งกำลังหาทางกลั่นแกล้งเทพีอาร์ทิมิสอยู่ ได้เห็นว่าโอไรออนกำลังว่ายน้ำมาหาอาร์ทิมิส เทพอพอลโลจึงเข้าไปขอท้าแข่งล่าสัตว์กับเทพีอาร์ทิมิสด้วยการยิงธนูไปที่จุดดำๆในมหาสมุทร แน่นอนว่าเทพีอาร์ทิมิสรับคำท้า และเธอก็เป็นผู้ชนะการแข่งขัน ลูกศรจากธนูของอาร์ทิมิสเข้าเป้าอย่างแม่นยำ โดยที่เธอไม่รู้เลยว่าเป้าที่อพอลโลชี้ให้เธอยิงนั้น แท้จริงแล้วก็คือนายพรานหนุ่มโอไรออนคู่รักของเธอเอง กลุ่มดาวธนูเป็นกลุ่มดาวลำดับที่เก้าของกลุ่มดาวจักรราศี กลุ่มดาวนี้มีชื่อเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเนบิวลาสามแฉก และมีดาวที่สุกสว่างถึงเก้าดวง กลุ่มดาวธนูถูกจินตนาการว่ามีรูปลักษณ์เหมือนเซนทอร์กำลังยิงธนู เซนทอร์คือสิ่งมีชีวิตในเทพนิยายกรีก มีลักษณะช่วงบนเป็นคน ส่วนช่วงล่างเป็นม้า ปลายธนูของกลุ่มดาวนี้จะหันไปทางกลุ่มดาวพิจิก นิยายดาวของราศีธนู ตำนานเล่าว่ามีเซนทอร์ผู้หนึ่งชื่อไครอน เป็นผู้เรืองปัญญาและเปี่ยมไปด้วยคุณธรรม เขาได้ถ่ายทอดความรู้ต่างๆให้วีรบุรุษตำนานกรีกหลายคน ไครอนตายเพราะโดนธนูอาบยาพิษ แม้ไครอนจะเป็นผู้เรืองปัญญา แต่ก็ไม่สามารถแก้ไขยาพิษนี้ได้ เนื่องจากไครอนนั้นเป็นอมตะจึงตายไม่ได้ แต่เขาก็ต้องทรมานเนื่องจากยาพิษ จึงต้องขอให้ซูสทำให้เขาตาย หลังสิ้นชีวิตลง จอมเทพซูสจึงนำไครอนไปอยู่บนท้องฟ้า กลายเป็นกลุ่มดาวจากผลความดีของเขา เราก็ได้ศึกษาข้อมูลของกลุ่มดาวจากราศีทั้ง สิบสอง กลุ่มไปแล้วนะครับเพื่อนๆ แต่พี่ยูเรนัสก็ยังมีสาระดีๆมาฝากกันอยู่เหมือนเดิม อย่ามัวรอช้าเลยครับ เราไปพบกับพี่ยูเรนัสเลยดีกว่า สวัสดีครับน้องๆ วันนี้เรียนเรื่องดวงดาวกันน่าสนุกเชียวนะครับ แต่น้องๆหลายคนคงกำลังมีเรื่องสงสัยเกี่ยวกับนิยายดาวอยู่แน่ๆเลย เอาล่ะครับ พี่ขอรับอาสาไขข้อข้องใจเรื่องนิยายดาวให้น้องๆฟังเองครับ นิยายดาวนั้นเป็นสิ่งที่ชาวกรีกโบราณแต่งขึ้นมาเพื่อตอบคำถามต่างๆเกี่ยวกับธรรมชาติ ซึ่งตัวละครในนิยายก็คือเทพปกรณ์นำกรีก ซึ่งเป็นเรื่องปรัมปราและตำนานที่เกี่ยวข้องกับเทพเจ้า วีรบุรุษธรรมชาติของโลกครับ นิยายปกรณ์นำนี้ยังเป็นจุดกำเนิดและเป็นสิ่งที่บ่งบอกถึงความสำคัญของวิถีปฏิบัติและพิธีในทางศาสนาของชาวกรีกโบราณอีกด้วยนะครับน้องๆ นักวิชาการสมัยใหม่กล่าวถึงเรื่องปรัมปราของกรีกเอาไว้ว่าเป็นความพยายามของชาวกรีกโบราณที่พยายามจะอธิบายปรากฏการณ์ต่างๆของธรรมชาตินั่นเองครับ วันนี้คาบเรียนของเราสนุกมากเลยจริงไหมล่ะครับเพื่อนๆ แต่ว่าตอนนี้ได้เวลาการสรุปเนื้อหาแล้วล่ะครับ ดาวฤกษ์เป็นดาวที่มีแสงในตัวเอง ในท้องฟ้ามีดาวฤกษ์จำนวนมาก ซึ่งมีสีและอุณหภูมิแตกต่างกัน นักดาราศาสตร์ได้จัดกลุ่มดาวฤกษ์เป็น แปดสิบแปด กลุ่ม ประกอบด้วยกลุ่มดาวจากราศี สิบสอง กลุ่ม และกลุ่มดาวนอกราศีอีก เจ็ดสิบหก กลุ่ม แต่ละกลุ่มดาวจากราศีต่างก็มีประโยชน์ในการบอกช่วงฤดูต่างๆกันไป คาบเรียนนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว กลับมาพบกันใหม่คราวหน้านะครับ สวัสดีครับ